คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้เรามาชมสูตรปักหลักดีกว่าครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า แค่ สอง วันครับ จะถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์แล้ว ก็มีชุดปักหลักวันนี้มีทั้ง สาม หลักเลยครับ หนึ่งร้อยสิบ หน่วย แต่คลิปนี้จะเป็น สิบ บนครับ มาฝากกันในคลิปนี้ ชุดปักหลักงวดนี้อาจารย์จะเอาสูตรสถิติ หก งวดครับมาฝากกัน ลองชมดูนะครับว่าเป็นอย่างไรอาจารย์จะคำนวณไปเรื่อยๆ ทุก ย้อนหลังไป หก งวดที่มันถูกต้องนะครับ ลองดูจะเป็นยังไง สิบ บนครับว่ากันว่าเราใช้หลักพันกับหลักหน่วย สอง หลัก ไปบวก สาม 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 สอง คงที่นะครับ หลักร้อยบวกหลักหน่วย ผลรวมไปบวก สาม สาม สอง คงที่ ย้อนหลัง หก งวด เริ่มจากงวดแรก สิบหก ตุลาคม เฟ้นหา หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ เอาคำนวณกันเลยครับ งวดแรกครับ หลักพันคือเลข หก หลักหน่วยคือเลข หนึ่ง ครับ ผลรวมคือเลข เจ็ด นะ บวกอะไรครับ สาม สาม สอง สาม สาม สอง เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสองได้ห้านี่คือวิธีการคำนวณครับ ผลการออกครับ หนึ่ง พฤศจิกายน สี่ศูนย์สี่ จะเห็นว่าเลขศูนย์ครับ เข้าตำแหน่ง สิบ บนถูกต้องครับ หนึ่งในสามตัวนะครับ มีตัวที่เข้ามา สิบ บนก็ถูกต้องครับ สูตรนี่คือการคำนวณตรวจสอบเรียบร้อยครับ ผ่านพ้นไปครับ หนึ่ง พฤศจิกายนเข้ามาแล้วงวดแรก งวดต่อมาครับ หลักพันเลขหก หลักหน่วยเลขสี่ ผลรวมคือเลขสิบ บวกสามได้สิบสามเอาเลขสาม สามเดินหน้าสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด สาม หก แปดครับ สิบหก พฤศจิกายนหก หก หนึ่ง หกครับ เข้าตำแหน่ง สิบ บนถูกต้อง สองงวดผ่าน อาจารย์ขอบวกเลขไปเลยนะครับ ทีนี้หลักพันกับหลักหน่วย สองบวกหนึ่งเป็นสาม เดินหน้าสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งธันวาคมครับ เก้า เก้า สี่ เก้าครับ เข้าสิบบน สามงวดผ่านไปครับ ต่อไปเลยครับ ศูนย์บวกสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง เจ็ดศูนย์สอง สิบหกธันวาคม สามศูนย์สาม สามศูนย์สาม เลขตองเลขบนเลขหามใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตนิดๆนะครับ ต่อมาครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ บวกสามเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดเดินหน้าสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง เจ็ดศูนย์สองครับ สามสิบธันวาคม หกสองแป ปักหลักนี้ยากนะครับทำสูตรเข้ายากมากปักหลักเนี่ย ถ้าเข้าในง่ายถ้าเข้าในสวยงามเลย โอเคครับห้างวดผ่านถูกต้องยังไม่ผิดนะครับงวดที่หกหลักพันเลขสามหลักหน่วยเลขแปดผลรวมคือสิบเอ็ดเดินหน้าสามเป็นสิบสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า สี่เจ็ดเก้าครับ สิบเจ็ดมกราที่ผ่านมาล่าสุดสามแปดสี่ สามเก้าห้า สามเก้าห้าเลขเก้าครับเข้าสิบบน เอาเรียบร้อยครับหกงวดผ่านไป งวดแรกศูนย์เข้าสิบบนนะครับสี่ศูนย์สี่ ต่อมาหกเข้าหกหกหนึ่ง เก้าเข้าเก้าเก้าสี่ ศูนย์เข้าสามศูนย์สาม สองเข้าหกสองแปดแล้วล่าสุดครับเก้าเข้าสามเก้าห้า งวดที่จะถึงครับหลักสิบอ๋อขอโทษครับหลักพันเลขสี่ หลักหน่วยเลขห้าผลรวมคือเลขเก้าครับ บวกตัวเลขคงที่ครับ สาม สาม สอง เก้าบวกสามเป็นสิบสองใช้เลขสอง สองบวกสามได้เลขห้า ห้าบวกสองได้เลขเจ็ดรอผลครับ ปักหลักสิบบนงวดนี้ครับคำนวณสถิติหกงวดหนึ่งกุมภาพันธ์เราได้เป็นเลขสองเลขห้าเลขเจ็ดครับ ไปประกบกับหน่วยบนก็ได้สองตัวบนตรงนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมครับหลักพันหลักหน่วยบวกสาม สาม สอง สี่บวกห้าเป็นเก้าเดินหน้าสามเป็นสิบสองเอาเลขสอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด สิบบนงวดนี้ได้เลขสองเลขห้าเลขเจ็ดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย